ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับ หมวกเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมใส่บ่อยมากๆด้วยสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอ c เซสซอรี่ที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็กำลังกลับมาฮิตกันอีกครั้งหนึ่ง แถมหมวกเนี่ยมันยังเป็นตัวช่วยที่ดีในวันที่คุณขี้เกียจเซ็ตผมในวันที่คุณไม่มีเวลา หรือแม้กระทั่งในวันที่ผมคุณเนี่ยไม่อำนวย บางวันที่มันอารมณ์ดีเนี่ยมันก็ให้เราเซ็ตง่ายๆ หรือบางวันที่มันอารมณ์ไม่ดีเนี่ย เราจะพยายามมากแค่ไหนพยายามยังไงเนี่ยมันก็ออกมาดูไม่ดี เพราะฉะนั้นหมวกเนี่ยก็เป็นตัวช่วยที่ดีในวันแบบนั้น หมวกเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆ แล้วก็มีเยอะมากๆด้วย แต่ก็ใช่ว่าผมจะมีในทุกๆแบบ หรือว่าผมจะใส่ในทุกๆแบบ เพราะความเป็นจริงก็คือบางแบบเนี่ยมันไม่ได้เข้ากับสไตล์การแต่งตัวของเรา หรือว่าใส่ออกมาแล้วมันดูไม่ดี วันนี้ผมก็เลยจะมาบอกวิธีการเลือกหมวกให้เข้ากับตัวคุณ สิ่งแรกที่คุณควรจะดู หรือว่าควรจะคิดก่อนที่จะเลือกซื้อหมวกสักใบหนึ่งก็คือ 1 เข้ากับสไตล์การแต่งตัวของคุณหรือเปล่า ผมเนี่ยพยายามบอกตลอดนะครับว่าสไตล์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าการที่คุณจะแต่งตัวดีเนี่ยคุณต้องมีสไตล์การแต่งตัวของคุณเองก่อน มันไม่สำคัญเลยว่าหมวกใบนั้นเนี่ยจะฮิตขนาดไหน หรือว่าจะมีราคาสูงขนาดไหนเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่เข้ากับสไตล์การแต่งตัวของคุณเนี่ย มันก็จะไม่เข้ากับคุณ อย่างที่สองที่คุณควรพิจารณาก่อนที่จะซื้อนั่นก็คือ โครงหน้าของคุณเป็นแบบไหน คือหมวกเนี่ยมันก็เป็นเหมือนทรงผมของคุณนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกเข้ากับโครงหน้าของคุณเนี่ย มันก็จะออกมาดูดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกผิดเนี่ย มันก็จะทำให้ออกมาดูแย่ ถ้าเกิดว่าคุณมีโครงหน้าด้านบนที่กว้างเนี่ย นั่นก็คือพวกโครงหน้าสามเหลี่ยม โครงหน้าหัวใจ อะไรพวกนั้นเนี่ย คุณควรที่จะออกห่างหมวกทรงที่มันมีความสูงมากๆ เช่นทรงแบบนี้ คุณอาจจะใส่เป็นแบบ fedora หรือว่าอาจจะใส่เป็นทรง boater หรือว่าจะเป็นทรงเบสบอล beanie ก็เป็นอีกทรงหนึ่งที่คุณใส่ออกมาแล้วดูดี อีกแบบหนึ่งที่คุณใส่ออกมาแล้วดูดีนั่นก็คือ dad hat หรือที่ในประเทศไทยเขาเรียกว่าหมวกแก๊ป หมวกแคป หมวกแก๊ปอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าคนไทยส่วนใหญ่เขาเรียกว่าอะไร โครงหน้าต่อไปก็คือโครงหน้าเหลี่ยมหรือสั้นกว้าง หรือที่เรียกกันว่าหัวใหญ่นั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณมีรูปหน้าแบบนี้เนี่ย ผมแนะนำให้หาหมวกทรงที่มันยาวๆ เพื่อที่จะทำให้หน้าคุณเนี่ยดูยาวขึ้นมาได้ อาจจะเลือกเป็นทรง snapback fitted หรือว่าอาจจะเป็น fedora ก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณชอบในสไตล์แบบนั้น อย่าพยายามใส่ทรง baseball หรือว่า dad hat หรือว่าแม้กระทั่ง beanie เนี่ยผมแนะนำให้ออกห่างนะครับ เพราะมันจะไปทำให้หน้าคุณดูกว้างกว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิม โครงหน้าต่อไปก็คือโครงหน้าวงรี เช่นเดียวกับทรงผม โครงหน้าแบบนี้เนี่ยสามารถเลือกจะใส่หมวกได้แทบจะทุกทรง แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ควรที่จะใส่หมวกที่มีความสูงมากๆ หรือว่าเตี้ยมากๆ เช่นเตี้ยมากๆแบบทรง five panel เนี่ย คือในบางคนเนี่ยก็สามารถใส่ได้ แต่ว่าในบางคนเนี่ยก็ไม่สามารถใส่ได้ คือมันก็แล้วแต่บุคคลด้วยสำหรับผมเนี่ยผมใส่ออกมาแล้ว แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่มีความมั่นใจ มันไม่เข้ากับสไตล์ของผม แต่ผมก็เห็นว่าในบางคนเนี่ยใส่ออกมาแล้วมันก็ดูดีมากๆ ผมแนะนำให้คุณไปลองดูว่าแบบไหนเนี่ยเข้ากับตัวคุณมากกว่า อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่สำคัญในการใส่หมวกก็คือความมั่นใจในการใส่ อย่าใส่เพียงเพราะว่าคนอื่นๆเขาใส่กันกำลังฮิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าคุณอยากพัฒนาสไตล์การแต่งตัวของตัวเองเนี่ย คุณต้องรู้ถึงจุดประสงค์ คุณต้องรู้ว่าทำไมคุณถึงเลือกใส่มันลงไป อย่างที่ผมบอกไปสไตล์การแต่งตัวเนี่ยมันสามารถส่งข้อความการเป็นตัวคุณออกไปได้ โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลยด้วยซ้ำแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็ให้อารมณ์ให้ความรู้สึกที่ต่างกัน คือสมมติถ้าเกิดผมเลือกใส่เป็นแบบนี้เนี่ย มันก็ให้อารมณ์ความรู้สึกที่ต่างกันออกไป หรือถ้าเกิดผมเลือกใส่ใบนี้เนี่ย มันก็ให้อารมณ์ความรู้สึกที่ต่างกันออกไปกับ2ใบที่แล้ว หรือแม้กระทั่งผมเลือกใส่กลับหลังเนี่ย มันก็ให้ความรู้สึกให้อารมณ์ที่ต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่าทำไมคุณถึงเลือกใส่มัน แล้วทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่าพยายามซื้อหมวกออนไลน์ ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จักแบรนด์นั้นดี ไม่รู้จักขนาดของแบรนด์นั้น มันก็จะมีไซส์ของมัน แล้วถ้าเกิดว่าหมวกมันใหญ่เกินไป หรือว่ามันเล็กเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้คุณเนี่ยใส่ออกมาแล้วมันดูไม่ดี โอเคนะครับ แล้วก็นี่เป็นไอเดียการเลือกหมวกให้เข้ากับสไตล์การแต่งตัวในแต่ละแบบนะครับ โอเคนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกด Like ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดนี่เป็นครั้งแรกที่คุณเข้ามาดูช่องของผมเนี่ย ก็อย่าลืมกด SUBSCRIBE ช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ดู 2 คลิปนี้เนี่ย ก็กดไปดูกันได้นะครับ และเช่นเคย ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกๆคนมีวันที่ดี Goodbye.